แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่เขตเมืองเก่านะครับของเมืองบราติสลาวานะครับหรือบราติสลาวาเนี่ยแหละครับเป็น เมืองเก่าของประเทศสโลวาเกีย <laughs> พอไปหลาย ๆ ประเทศเริ่มมึนเริ่มจำไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาชมบรรยากาศของเขตเมืองเก่ากันนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับกับช่วงตะลุยต่างแดนนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศสโลวาเกียนะครับแล้วก็ที่เมืองที่เราอยู่เนี่ยคือบราติสลาวานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยวที่เมืองนี้กันนะครับเป็นเมืองที่ว่าเราจะ ต้องผ่านนะครับเลยแวะพาเที่ยวในเมืองกันนะฮะมาดูว่าที่บราติสลาวาเนี่ย จะมีอะไรให้เราเที่ยวกันไหมเอ่ยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะครับ แต่ ร้านอาหารจีนนี้น่าเข้ามากเลยนะครับเนี่ย <laughs> ร้านนี้น่าเข้ามากเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ไปเที่ยวในเมืองก่อนก็แล้วกันนะครับในเที่ยวในเขตเมืองเก่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาแวะกินอาหารที่นี่กันก็แล้วกันนะครับร้านนี้ชื่อร้านอะไรเอ่ยนี่ อยู่นู่น นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปร้านไปเดินในเขตเมืองเก่ากันก่อนนะครับ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่เขตเมืองเก่านะครับของเมืองบราติสลาวานะครับหรือบราติสลาวาเนี่ยแหละครับเป็น เมืองเก่าของประเทศ สโลวาเกีย <laughs> พอไปหลาย ๆ ประเทศเริ่มมึนเริ่มจำไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาชมบรรยากาศของเขตเมืองเก่ากันนะครับ และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับอันนี้จะเป็นโรงละครนะครับ ของ เมือง บราติสลาวานะครับแล้วก็แต่ไฮไลท์ของที่เมืองนี้นะครับส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยได้สังเกตนะฮะเขาจะเป็นจุดที่ว่าเขาจะมีพวกรูปปั้นนะครับที่เป็นรูปหล่อต่างๆนะครับซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆของเมืองนี้นะฮะซึ่งมันเป็นไฮไลท์หรือเป็นกิมมิคให้คนมาถ่ายภาพนะฮะเหมือนเป็นลักษณะของแบบว่าเป็นลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันมีความน่ารักนะฮะ อันนี้หลักนะครับไม่รู้ว่าสามารถใช้ได้กับทุกประเทศหรือเปล่าแต่เวลาเรามาที่ยุโรปนะครับเรามาถ้าเกิดว่ามาเที่ยวเองนะฮะพยายามมาหาจัตุรัสกลางเมืองนะครับถ้าเป็นพวกเขตเมืองเก่าอะไรต่างๆเนี่ย ทุกอย่างมันจะรวมกันอยู่ในส่วนของจัตุรัสกลางเมืองนะครับอย่างเช่นโบสถ์ศาลาว่าการอะไรต่างๆนะครับแล้วเนี่ยอย่างเนี้ย ที่ บราติสลาวาเนี่ยนะครับก็ตรงนี้ก็คือเป็นจัตุรัสกลางเมืองนะฮะก็จะมีน้ำพุ นะฮะอัศวินนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังนี้ไม่รู้ น่าจะเห็นเนาะเนี่ยนะครับน้ำพุอัศวินซึ่งอยู่กลางเมืองเลยนะครับแล้วด้านหลังเราก็เป็นศาลาว่าการ นะอยู่ด้านหลังนี้ นะครับ และ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นสถานทูตนะครับเนี่ย ตรงนี้สถานทูตนะครับ อันนู้นก็เป็นสถานทูตนะฮะนี่ ซึ่งจะอยู่แบบว่าจะมีแบบพวกอาคารสำคัญสำคัญอยู่ในจัตุรัส ของกลางเมืองอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค มื้อนี้เป็นอาหารจีนนะครับซึ่ง อาจจะไม่เห็นว่าเป็นอาหารจีนแล้วนะฮะเพราะว่าไม่น่าจะทัน จริงๆแล้วที่เมืองบราติสลาวาหรือของ สโลวาเกียเนี่ยนะครับ ยังมีสถานที่เที่ยวอีกเยอะนะครับ มีอีกหลายแห่งเลยนะฮะแต่ด้วยความที่เราเป็นลักษณะของการว่าเราผ่านมานะครับ แล้วก็หาจุดท่องเที่ยวที่แบบว่าใกล้ที่สุดแล้วใช้เวลาน้อยที่สุดในการที่ว่าเรามาที่ประเทศนี้นะครับ มาที่เมืองนี้แล้วสามารถถ่ายอะไรได้บ้างนะครับ ก็เลยสามารถพามาเที่ยว จัตุรัสเมืองเก่าของเมืองนี้นะครับ แต่ก็ จริงๆแล้วมีที่สถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายจุดนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้พาไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาแวะที่ประเทศนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ แต่ตอนนี้เราจะต้องรีบเดินทางไป อีกประเทศหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราขอจบในส่วนของประเทศสโลวาเกีย ที่ เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคือเดี๋ยวเราจะไม่ทันขึ้นรถ <laughs> เพราะคณะทัวร์ของเราเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อไปที่เช็คนะครับ <laughs> โอเค เอาไง เอาเป็นว่า ท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ